นอกจากนี้นะคะในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาก็ได้เร่งขุดลอกแม่น้ำมูลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนหลังแม่น้ำมูลในพื้นที่ตำบลสำริดนั้นแห้งขอดค่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าสภาพน้ำในลำน้ำมูลนะคะช่วงที่ไหลผ่านพื้นที่โคราชปริมาณน้ำแห้งลงอย่างรวดเร็วค่ะบางจุดนั้นแห้งขอดจนสันดอนดินทรายโผล่กลางลำน้ำจนบางจุดนะคะชาวบ้านสามารถเดินข้ามไปข้ามมาในลำน้ำมูลได้ อย่างเช่นลำน้ำมูลบริเวณบ้านซึมบ้านท่าแดงตำบลสำริดอำเภอพิมายพบว่าปริมาณน้ำในลำน้ำมูลแห้งนะคะจนเกือบหมดทำให้ชาวบ้านใน3หมู่บ้านของตำบลสำริดขณะนี้เริ่มจะขาดแคลนน้ำใช้อุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตร โดยเฉพาะชาวบ้านท่าแดงค่ะส่วนใหญ่ที่ยึดอาชีพปลูกผักสวนครัวขายหลังจากปริมาณน้ำในลำน้ำมูลนะคะเริ่มแห้งขอดทำให้ได้รับผลกระทบขาดแคลนน้ำรดพืชผักที่ปลูกไว้ โดยเฉพาะน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาเนื่องจากจุดสูบน้ำขึ้นมาผลิตประปาหมู่บ้านพบว่าระดับต่ำลงอย่างมากค่ะจนเกือบเรียกได้ว่าจนน้ำเนี่ยเกือบแห้งขอดหมดน้ำดิบก็มีน้อยทำให้น้ำผลิตประปาเริ่มเค็มซึ่งในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งติดต่อกันมานาน3ปีแล้วล่าสุดค่ะทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดเขาได้นำรถแบ็คโฮมาทำการขุดลอกแม่น้ำมูลบริเวณบ้านซึมตำบลสำริดเพื่อให้แม่น้ำมูลนั้นมีความลึกจะทำให้น้ำใต้ดินซึมขึ้นมาเพิ่มและเพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นจากเดิม เป็นการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคตลอดหน้าแล้งนี้ค่ะ